The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย Oppo อาร์ เซเว่น Lite ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
กลับเข้ามาสู่การแข่งขันในรอบ final นะครับ ยังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สอง คนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่จะทำการแข่งขันนะคะ ก็คือคุณไก่จากทีมโค้ชก้องสหรัฐค่ะ
I, I who have nothing.
สำหรับ I Will Have Nothing เนื้อหาของเพลงนี้ก็พูดถึงความที่เราไม่มีอะไร เรามีแต่ความจริงใจที่จะให้กับคนที่เรารัก ก็เหมือนกับพี่ไก่ พี่ไก่ อาจจะไม่ได้เป็นนักร้องที่รูปร่างหน้าตาสวยงาม แต่มีความเป็นนักร้องเต็มที่
มีอยู่วันหนึ่ง พี่เห็นบนเวทีเนี่ยมีนักร้องที่รูปร่างหน้าตาแบบสวยเนี่ยแล้วก็ร้องเพลงดีอายุยังน้อย ยืนร้องเพลงอยู่พี่ก็เกาะกระจกดู อืมแล้วก็มาดูตัวเองเออแบบเราไม่มีคุณสมบัติแบบนั้นเลย พี่อยากจะกลับไปทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอยากจะมีโอกาสได้ไปยืนแบบเขาแล้วก็ทำในสิ่งที่พี่รักอีกครั้งหนึ่ง
My nose pressed up against the window pane.
เพลงนี้มันมีทั้ง dynamic ที่ร้องแบบเพราะๆเบาๆ จนไปถึงปล่อยพลังเสียงได้เต็มที่ น่าจะเป็นเพลงที่ส่งพี่ไก่ในแบบที่พี่ไก่เป็นได้ดีที่สุด ก็เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนนะครับ เมื่อก่อนคนเจอผมก็อุ้ยโค้ชก้องอุ้ยพี่เอื้อนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้เจอปุ๊บพี่ก้อง
ใช่ค่ะค่ะ
พี่ไก่เป็นไงมั่งเขาร้องเพลงดีไหมโอ้พี่ไก่โอ้สุดยอดเลยนะเพลงนี้ ตอนนี้ไม่ถามถึงผมแล้วครับถามถึงพี่ไก่อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเคลียร์พื้นที่ให้โล่ง รอรับยันแม่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
I, I who have nothing, I, I who have no one, adore you and want you so. I'm just a no one with nothing to give you but all. I love you. You Can take any place she wants to fancy grab a restaurant, but I can only watch you in my nose pressed up against the window pane. I, I who have nothing, I, I who have no one, must wash you go dancing by, wrapped in the arm of somebody else, when darling it's I who love you. You can take the place she wants to fancy rocks a restaurant, but I can only watch you in my nose pressed up against the window pane. I, I who have nothing, I, I who have no one, must watch you go dancing by, wrapped in the arms of somebody else, when darling it's I who love you. I love you. I love you. I love you.
คุณไก่จากทีมโค้ชก้องสหรัฐนะคะ สุดยอดมากค่ะ ต้องบอกว่าอลังการทั้งเสียงแล้วก็โชว์เลยนะคะ โค้ชโจยบอยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นมหากาพย์เหมือนกับ Star Wars เนี่ยนะครับ <laughs> อันนี้คือ final แบบว่า peak สุดๆเลยนะครับผมเหมือนยานแม่กำลังจะขึ้นแล้ว สุดยอดเลยพี่ไม่ผิดหวัง ผมผมว่าฟังที่พี่พูดหรืออะไรทุกอย่าง ผมดีใจครับพี่ที่ได้เห็นพี่ขึ้นไปบนเวทีแล้วมีความสุขได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักนะครับผมแล้วมีแต่คนรักพี่ทั้งนั้น ขอให้โชคดีนะครับพี่
ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ โค้ชสิงโตครับ
ดูโชว์นี้เรารู้สึกสะใจมากนะครับสะใจทั้งโอ้เสียงพี่ไก่นี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสะใจอยู่แล้ว แล้วก็ลูกตุ้มข้างหลังนี่ทำผมสะใจมากจริงฮะ คือโชว์พี่
Mirror ball
เขาเรียกอะไรฮะ
Mirror ball
mirror ball หรือลูกตุ้มเนี่ยนะ คือโชว์พี่ก้องออกมานี่แพงทุกโชว์จริงๆนะฮะ แต่ที่แพงกว่านี่คือเสียงของพี่ไก่ครับผมสุดยอดมากครับพี่
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ เจ้าของทีมครับโค้ชก้องครับ
ก็อยากจะบอกพี่ไก่ว่าก็ตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่เราทำงานกันมาที่พี่ไก่ได้โชว์ ทุกๆโชว์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเป็นที่ประทับใจของพี่น้องชาวไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับ พี่เป็นเสียงจริงตัวจริงจริงๆนะครับแล้วก็ วันนี้ไม่ว่ารายการ The Voice จะให้อะไรกับพี่ พี่จะเป็นเสียงจริงตัวจริงในใจผมตลอดไป
ขอบคุณโค้ชก้องค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าคุณไก่ค่ะเหมาะสมนะคะ ที่จะเป็นเสียงจริงตัวจริงคนที่ สี่ ของประเทศนะคะ รอโหวตให้คุณไก่ได้เลยค่ะ หลังจบการแข่งขันของทั้ง สี่ คนนะคะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกครั้งให้กับคุณไก่ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นคนสุดท้ายนะครับ จากทีมโค้ชโจยบอยนะครับ ไปพบกับคุณเบสครับ
กลับมายืนที่เดิม
เพลงรอบนี้นะครับเป็นเพลงหัวใจขอมาครับเป็นเพลงเก่าๆของพี่ตินานะครับ
คงเป็นเพลงที่ย้อนความทรงจำทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งผม บอกทุกคนเสมอยิ่งยิ่งเข้ามาในรอบลึกๆเท่าไหร่ มันจะยิ่งเหงานะ
กลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา
คือพอมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วสำหรับผม สำหรับผมเองผมยังใจหายเลยนะครับ มันเร็วมาก ผ่านทุกสัปดาห์ไปก็จะมีคนหายไป หายไป คนที่เหลืออยู่เนี่ย คงเหลือแต่ความรู้สึกที่จะต้องทำให้ดีที่สุด ในฐานะของ คนที่เป็นตัวแทน มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วครับ ต้องตื่นเต้นต้องกดดัน
ครับ
ต้องเหงาเป็นธรรมดา นะครับ ไม่เป็นไรเฮียว่าเฮียอาจจะไม่รู้วิธีทำแชมป์ของรายการนี้ก็ได้ แต่เฮียรู้ว่า คนสิบสองคน ฝากเพลงนี้มาให้เบสร้องเบสก็ต้องร้องมันให้ดีที่สุด ไม่ต้องตื่นเต้นครับ
ครับ
ทำให้เต็มที่
ผมไม่ได้เอาความฝันของผมมาแค่คนเดียว ผมเอาความฝันของเพื่อนๆของผมมาด้วย ผมจะร้องเพลงนี้ให้มีความหมายมากที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของทีมครับ
กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ที่ที่ใจนั้นคอยเรียกหา เฝ้าคิดถึงวันที่ผ่านไป ที่ที่เคยพบเธอ ที่ที่ยังฝังใจ กลับมาตามหาความสดใส ที่ยังเหลือพอให้จดจำ กว่าตามมอง ไม่พบเธอตรงที่เก่า ถึงแม้วันนี้เงียบเหงา แต่ยังดีใจ ที่ได้มา กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สู่ความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถามกลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา ให้ตามหาความทรงจำ ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำกับความทรงจำที่เคยมี กว่าตามมอง ไม่พบเธอตรงที่เก่า ถึงแม้วันนี้เงียบเหงา แต่ยังดีใจ ที่ได้มา กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สู่ความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถาม กลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา ให้ตามหาความทรงจำปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำกับความทรงจำที่เคยมีปลอบใจตัวเองให้มันชื่นช่ำกับความทรงจำที่เคยมีกลับมายืนที่เดิม
คุณเบสนะครับจากทีมโค้ชจอยบอยครับ โค้ชสิงโตเป็นไงครับ
โอ้โห เสียงเบสนี่ยังไงเขาก็คือ the best อย่างที่พี่ก้องว่าอยู่ดีนะครับ แล้วก็โชว์นี้ทำออกมาได้อบอุ่นมาก สุดยอดมากครับพี่เบสครับ
ขอบคุณค่ะโค้ชเจนนิเฟอร์คิมล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
เป็นตัวจริงเสียงจริงที่ เสียงเต็มเสียงเต็มอารมณ์ ไม่เคยเจอคือสี่ซีซั่นนี้เราจะหาสุดๆมาเขาเป็นสุดๆของการที่อยู่ในเพลงจริงๆอยู่ในอารมณ์ของเพลงไม่หลุดออกมาแม้แต่นิดเดียวเลยแล้วมันมันลึกแล้วมันนิ่งคือ ดีมากๆดีมากมายนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะเพราะว่าคุณมีโค้ชที่ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาแมนมากเฮียมากคนนี้นะคะโจอี้บอย
ขอบคุณครับ โค้ชโจยบอยครับเจ้าของทีมครับ
เบสทำได้ดีเช่นเคยนะครับผม ไม่รู้จะชมอะไร วันนี้ก็เหมือนกับ มาเป็นตัวแทนครับ เพื่อนๆฝากมาร้อง ขอบคุณอีกทีที่เลือกอยู่กับ เฮียนะ แล้วก็ เฮียอาจจะไม่รู้จริงๆครับว่าทำแชมป์เขาทำมันยังไง เฮียรู้อย่างเดียวคือ ทำให้ทุกคนมีความสุขในการร้องเพลงนี่คือหน้าที่ครับผม
ขอบคุณมากครับโค้ชโจยบอยครับ และตอนนี้นะครับการแข่งขันก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนก็แข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนบนเวทีเลยนะคะคุณนุกจากทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ คุณเดย์จากทีมโค้ชสิงโตและคุณไก่จากทีมโค้ชก้องสหรัฐค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ครับในรอบนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ คะแนนทั้งหมดนะครับมาจากคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนนะครับเหมาะที่จะเป็น The Voice คนที่สี่ของประเทศไทยก็โหวตกันเข้ามาเลยนะครับ
อย่าลืมนะคะหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์สามารถโหวตได้เพียงหนึ่งครั้งค่ะเพื่อคุณผู้ชมสามารถเชียร์ผู้เข้าแข่งขันได้เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ
ผมขอประกาศเริ่มต้นการโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน ตอนนี้เลยครับ
ทีวีหนึ่งคุณนุกสมัต ทีวีสองคุณเดชพงธร ทีวีสามคุณไก่อัญชุลีอ่อน ทีวีสี่คุณเบสทิตินัน
เอาละครับถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มโหวตเป็นผู้ตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้เป็น The Voice ประจำซีซั่นสี่นี้นะครับตอนนี้ก็จะบอกอ๋อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หลังจากที่จบรายการประกาศไปแล้วว่าใครได้เป็น The Voice ประจำซีซั่นนี้นะครับ คนนั้นจะได้ร้องซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับใครที่อยากจะฟังเพลงของใครระหว่างป้าไก่เดเบสหรือว่านุกนะครับก็เลือกเอาเลยแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ข้างหลังของผมนะครับมีรวบรวมกันมาหมดเลยนะครับจากแก๊งคอรัสตอนแรกนะครับของพี่ปามี่แล้วก็แก๊งทีมเฮียโจ้นะครับตรงนี้มากันเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เมื่อกี้ถามผมบอกว่าอันนี้โหวตได้เลยยังโหวตได้เลยยังอย่าพึ่งนะครับผมออกทีวีแป๊บนึงนะครับผมพูดคุยตรงนี้เนี่ยโหวตแล้วโหวตแล้วเหรอโหวตได้ครั้งเดียวนะ ไม่ได้โหวตไปสี่โหวตสี่ไม่ได้โหวตสี่ไม่ได้ไข่มุกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ
จบแล้วครับผมไข่มุก ไม่ไม่พูดพูดอะไรกันหน่อย
ก็ ฝากเชียร์พี่เบส <laughs> ฝากโหวตพี่เบสด้วยนะคะ
อ้าวเขามีเขามีทีมเขาอย่างเงี้ยเอาต้องทีมอื่นแล้วทีมอื่นมีใครทีมทีมไหนเลยครับ เฮ้ยจะโหวตพี่ออกอย่าเพิ่งดิ
เดย์เท่านั้นค่ะ เดย์เท่านั้นค่ะ ทีมสิงโตนะคะ
นี่นะครับผมตอนนี้สองสองคนแล้วสองคนแล้วเหลือเหลืออีกสองทีมทีมทีมพี่ก้องอยู่ไหนครับ ทีมพี่พี่พี่ก้องเขาก็ได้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 เออเออลืมจำไม่ได้ปุ๊บตรงนี้นะฮะ
นะคะ ก็วันนี้ป้าไก่มาแบบโอ้โหอลังการมากนะคะ อย่าลืมโหวตป้าไก่ของหนูด้วยนะคะ
อ่า ทีมพี่คิมล่ะ พี่คิมอีกหนึ่งคนครับ น้อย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 แน่น้อยแน่น้อยแน่นี่ผมวิ่งไปวิ่งมาแล้ว น้อยแน่ครับ
น้องนุกครับ น้องนุก น้องนุกครับ
น้องนุกนะครับ
น้องนุกครับ
ตอนนี้ตอนนี้เรียกว่าติดติดมานะครับน้องนุกนะครับผมก็ชอบใครคนไหนก็อย่าลืมเชียร์กันละกันนะครับอย่าลืมนะฮะว่าตอนนี้จะบอกว่าเริ่มโหวตไปเรียบร้อยแล้วและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนึ่งเบอร์หนึ่งโหวตเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครที่โหวตซ้ำเข้ามาก็อันนั้นเราจะไม่นับเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าหลังจากที่ประกาศไปเรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของ คนที่ได้เป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับเอาละตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งยังโหวตกันได้ต่อแล้วกลับมาได้รู้แล้วว่าใครจะเป็น The Voice ซีซั่นสี่ครับผมพักแป๊บเดียวครับ